2453 คุณ
นะครับ
วันพุธขายกันตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา
นี่ฮะเครื่องใน สวัสดีครับท่านผู้ชมตลอดถ่ายคลิป YouTube นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาด เช้าวัดหนองตำลึงนะฮะอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับอาจจะพาทุกคนนะครับมาแนะนำร้านหมูทอดนะครับชื่อร้านหมูทอดเมียสั่งมานะครับผม ขายดีนะครับร้านนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขามี อะไรบ้างแล้วก็ขายราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ นี่นะฮะ ทอดสองกระทะเลยนะครับ สวัสดีนะครับพี่ ครับ เป็นตลาดเช้าวันอาทิตย์นะครับ ร้านนี้ก็ขายอยู่ทางเข้าตลาดเลยนะครับ นี่ฮะ สโลแกนทางร้านนะครับผมสัญจรตลอดตลาดนัดนะครับ ก็ขายขีดละ35 บาทนะฮะ3ขีด100 บาทนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าทางร้านเขามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี หมู3ชั้นนะครับหมูเนื้อแดงนะฮะ กระดูกอ่อนนะครับปีกไก่แล้วก็หมูเจียงไฮ้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นหมูเจียงไฮ้นะครับ อันนี้เขาเรียกเป็นหมูเจียงไฮ้ไหมครับพี่ครับ นี่ตัวนี้แหละครับเป็นอะไรนะ หมูสามชั้น หมูเนื้อแดงนะครับ แล้วก็จะเป็นปีกไก่นะฮะแล้วก็จะเป็น อันนี้เป็นเครื่องในไก่นะครับ ตัวที่เอาลงกระทะเป็นอะไรครับพี่
ใส่รวมใส่แยกคะ
ถ้าเป็นวันอื่นๆขายตลาดไหนบ้างครับพี่
ผมไม่อยู่ถนนนะครับขายหัวถนนเนี่ย
ครับ
พนัสนิคมครับ
ครับผมพนัสนิคม
ครับ
ครับ นะครับ ขายเป็นขีดเนาะพี่เนาะขีดละ35 บาท3ขีด100 บาท นี่ก็จะเป็นหมู3ชั้นนะครับแล้วก็จะเป็น หมูเนื้อแดงนะฮะกำลังลงกระทะอยู่ตอนนี้ มาเปิดร้านกี่โมงครับพี่ที่นี่
ตรงนี้เหรอผมมาตั้งร้านประมาณตี
ครับ
4ครับ
ตี 4เลยนะครับ
เอาจนหมดอ่ะจนลูกค้ายังไม่ซื้อเลยครับ
ครับ ประมาณ9 โมง 10 โมงเลยเนาะพี่เนาะที่นี่นะ หมูสามชั้นทอดนะครับใช้เวลานานไหมครับพี่ตัวเนี้ย
ตัวถ้าเป็นตัวสำคัญนี่ก็นานอยู่นะประมาณเกือบ10 นาทีอ่ะพี่
เก็บ10 นาทีได้เนาะครับ
เร่งไฟไม่ได้มันกระเด็นอ่ะ
ครับ
แต่อย่างอื่นนั้นเร่งไฟได้นะ
ตัวอื่นนี่คือจะเร่งไฟได้ใช่ไหมอ๋อตัวนี้จะ ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้หมูเชียงไฮ้ยังมีอยู่ไหมครับวันนี้
ยังไงเหรอ
ครับ
ยังเหลืออยู่ครับ
ยังเหลืออยู่นะครับผม ทางร้านพี่เขาจะมีข้าวเหนียวขายด้วยนะครับข้าวเหนียวขายห่อเท่าไหร่ครับพี่
5 บาทครับ
ข้าวเหนียวก็5 บาทนะฮะ นี่ครับ เรียกได้ว่าเป็นเมนู กินง่ายนะครับ <laughs> ตอนเช้าๆนะกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับก่อนไป ทำงานนะครับ
อันนี้ขีดละ40เลยค่ะ รวมได้เลยจ้า เอาให้ป้า จ้ารวมอย่างอื่นได้ค่ะ นี่รวมไหนคะ
ใคร
เดียวนะ ค่ะ ข้าวเหนียวมาสองห่อ
ตัวนี้จะเป็น
ยังไงครับตัวนี้
หมูเจียงไฮ้นะครับ ทอดไปเรื่อยๆไม่ได้พักนะครับเตรียมมาเยอะไหมครับพี่วันนี้
อะไรนะ
เตรียมมาเยอะไหมครับวันนี้
ก็เยอะอยู่นะครับ ประมาณ40 โลได้
ครับผมอันนี้คือรวมกันหมดเลยใช่ไหม
ครับรวมกันครับ
ครับ
เท่าไหร่คะ 1 ขีดนะคะ
ครับ ครับเขาจะเอาไปพักน้ำมันก่อนนะครับแล้วก็จะเอามาวางขายทางหน้าร้านนะฮะ นี่เป็นหมูสามชั้นนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานเนาะพี่เนาะแป๊บเดียว
บางอย่างเนาะแต่ว่าถ้าตัวนั้นมันนานหน่อย
ถ้าเป็นตัวหมูสามชั้นจะนานหน่อยเนาะ หมูกระจกแป๊บเดียวนะครับไม่ถึง5 นาทีเลยฮะเมื่อกี้ เดี๋ยวเขาจะดูนะครับว่าทางหน้าร้านอะไรขาดแล้วก็จะเอา มาลงโทษนะครับ เขาจะดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นปีกไก่นะฮะทุกคน ตัวนี้เป็นอะไรนะครับพี่เป็น เอ็นไก่เนาะ
082 402 7169 คุณศักดา 082 265 2453 คุณ
นะครับ
6906 คุณ
หมูเจียงไฮ้นะฮะตัวนี้ก็เป็น อีกหนึ่งอย่างนะฮะที่กินกับข้าวเหนียวอร่อยนะครับ
พุธที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 เป็นต้นไป และทุกนัดบ่ายวันจันทร์วันพุธขายกันตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาบ่าย 3 โมงถึง
นี่เป็นกึนนะครับ
2 ทุ่ม
เครื่องในไก่นะ
ณบริเวณ
เท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นปีกขายยังไงนะครับปีก
อันนี้ขีดละ35ค่ะ ถ้าเป็นหมู40ค่ะ
อ๋อครับผมถ้าเป็น ไก่เนาะ35 บาทถ้าเป็นหมูจะขีดละ40 บาทนะครับ เอ็นไก่นะครับ
265 2453 คุณแก้ว 0 4 1
นี่นะครับปีกไก่ทอดนะครับผมขีดละ35 บาทนะ3ขีด100นะครับผม โอ้โหนะน่ากินทุกอย่างเลยนะครับ หมูทอดนะฮะเมียสั่งมานะครับผมร้านนี้นะฮะ ตลาดเช้าวัดหนองตำลึงนะฮะอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ เริ่มขายตั้งแต่ 4:30 เลยนะครับถึงประมาณ 9 โมง 10 โมงเลยนะครับ นี่ฮะวันนี้40 กิโลนะครับวันนี้
เจ๊มาช้าหมดนะ มาช้าหมดแล้วเนี่ย หมดพอดีเลย
ตัวนี้เป็นหมูเนื้อแดงใช่ไหมครับพี่ นี่เป็นเครื่องในไก่นะ นี่ฮะเครื่องในไก่ครับผมโอ้โหนะครับ ทอดไม่ได้หยุดนะฮะขายดีมากครับ นี่นะฮะเขาจะขายอยู่ หน้าตลาดนะครับร้านนี้ นี่ลูกค้าเพียบครับ
สีตายไปเร็วยิ่งหายเลยนะ สีที่ขายไอ้เนี่ย
อันไหนคะ 50นะคะ
ตายไปแล้ว นี่ไงกุ้งสองปลาสองพริกแกง ยาข้างยายน้อยอ่ะ ตายแล้ว
ร้านหมูทอดนะฮะเมียสั่งมานะครับผมที่ตลาด เช้าวัดหนองตำลึงนะครับโอเคครับคลิปนี้ตลอนถ่ายคลิปก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม